สวัสดีครับ ช่องลุงเกียรติชาแนลครับมื้อนี้ กะ พาพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย อ่ามาเที่ยว ครับ ไม่แวะเที่ยวน้ำตกธารทองครับ น้ำตกธารทองอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับ อ่า น้ำมันสิหลายสิหน่อยส่ำใดเดี๋ยวเราไปเที่ยวน้ำกันเนาะ อันนี้ผมก็เดินทางขากลับจาก การท่องเที่ยวนะครับ ทางอำเภอสังคม ไปเที่ยวหลายๆหม่องหลายๆแก่ครับ ขากลับขึ้นมากะมาแวะเที่ยวนี่ครับบรรยากาศน้ำตก ลูกหลานก็อยากแวะครับ ก็เลยถือโอกาส พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แวะเที่ยวน้ำกันครับโอ้ย ย่างขึ้นมาน้ำตกแต่ทำนี่ก็ เมื่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอ่อ ถ้าบรรยากาศ ก็ บรรยากาศก็น่าเที่ยวชมครับ ง่ายครับน้ำตกนี่ครับ ครับเอาไปดูน้ำกันนะครับ ครับสวนรุกขชาติน้ำตกธารทองครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ครับแสดงว่ามาถึงตรงนี้เขาก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้เส้นทางสายสังคมศรีเชียงใหม่ครับ เป็นทาง ทางสัญจรไปมาสะดวกครับ หน่วยป้องกัน และพัฒนาป่าไม้สังคมนะครับเพิ่นจะอยู่ตั้งอยู่ประมาณ อยู่ตรงข้ามกันนะครับศูนย์ ป้องกัน และพัฒนาป่าไม้สังคมนะครับ มาเที่ยวตรงนี้ น้ำตกก็จะเป็นแม่น้ำ เป็นลำธารนะครับ ไหลลงมาจากเขานะครับ เขาเรียกน้ำตกธารทองครับน้ำตกธารทอง น้ำตกธารทองประจำจังหวัดหนองคายก็ขึ้นซื่อครับการไปมาสะดวกครับ ไปมาสะดวกบ่ต้อง บ่ต้องเดินทางไกลยากครับ ลงรถก็แค่ว่าก้าวลงไปหาน้ำตกเลยครับ อ่า ครับมื้อนี้มันเป็นวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ เอ่อ คนก็ ก็มีอยู่ครับกับว่าหลายนะครับก็ค่อนข้างบางตา แต่ว่าเขาอาจจะ ส่วนหนึ่งอาจจะเดินทางกลับแล้ว คุณยายเพิ่นมาถ่าขายของให้ให้ลูกให้หลานครับ ขนมข้าวต้มเด็กเล็กเด็กน้อยครับ ครับ เดี๋ยวผมพายางลงไปเบิ่งข้างล่างนะครับ โอ้น้ำก็ไหลเย็นเป็นตะเลนนะครับพ่อพี่น้อง เป็นตะเลน อันผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะเที่ยวแวะเล่นครับ เย็นๆอาบน้ำเย็นๆครับ เอ่อหน้าฮ้อนมันก็บ่ฮ้อนครับถ้ามีน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ มันเป็นป่าเขาอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นที่น่ายินดีว่าแถวเฮานี่มีน้ำตกครับเมื่อก่อนผมเป็นเด็กน้อยก็น้ำตกก็ประมาณนี้แหละครับ เผลอๆจะบ่หลายป่านนี้ด้วยซ้ำครับ สมัยนั้นนะนอกจากว่าวันไหนที่ว่า ฝนมันตกแห้งครับน้ำมันก็สิไหล ลงมาแบบแต่ว่ามันบ่เป็นน้ำใสครับมันเป็นน้ำขุ่น เดี๋ยวนี้ ก็ น้ำมันจะไหลแห้งอยู่แต่ว่ามันเป็นน้ำใสก็แสดงว่าทางต้นน้ำ มีการเก็บกักน้ำที่ดีนะครับโดยที่ว่าบ่ต้องอาศัยน้ำฝน ต้นน้ำอาจจะซึมซับน้ำไว้ให้เฮาระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยปล่อยลงมาสู่ธรรมชาติ สังเกตถ้าน้ำฝนมันจะขุ่นครับแต่น้ำน้ำใสเนี่ยแสดงว่ามีการกักเก็บผ่าน ฝายทำนบอหย่างต่างๆที่อยู่เหนือน้ำเพิ่นเก็บไว้ให้แล้วก็ปล่อยเป็นฝายน้ำล้นลงมาตามลำดับนะครับ อันนี้ก็ได้ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มีถังขยะมาให้บริการครับ โอ้เย็นนะพ่อแม่พี่น้อง ลงอาบน้ำจักบาทสบายเนี่ยให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้แย่งกันว่า ลุงเกียรติอาบน้ำที่เป็นจังไดวะติ <laughs> ปกติก็อาบอยู่ได้ละปีละเทื่อสองเทื่ออยู่ <laughs> พี่น้องว่าบ่ อาบอยู่ครับก็อาบเรื่อยๆอยู่ครับ นี่อย่างน้อแน่นอน โอ้ บ่ เห็นป่ะครับพี่น้อง นักบนเนี่ยเป็นสะพานเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องสะพานรถข้ามไปข้ามมาได้ครับนะครับ สะพานสะพานรถข้ามไปข้ามมาได้ ข้างล่างก็เป็นน้ำตกครับ ลอดสะพานมานะครับก็ให้ พ่อแม่พี่น้อง คนผ่านไปผ่านมาก็มาเล่นมา อ่าอาบครับ ช่วงเทศกาลหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ ผู้คนจะมาเที่ยวมากครับ อยู่น้ำตกธารทอง มันสถานที่มันก็กว้างขวางครับสามารถรองรับ นักท่องเที่ยวได้หลายร้อยคนนะครับโดยแบบว่าที่ น้ำตกนี่มันจะ ยาวลงไปข้างลมพูนนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ตอนเหนือของสะพานนะครับใต้สะพานขึ้นไปทางนั้นโน้น ก็จะ เป็นลำธารขึ้นไปครับเป็นพักพักพักข้างบนนะครับ อ่ากะผู้ใดเลือกสะดวกมองใดก็เลือกเอาครับ ตั้ง วงตั้งหยังกะค่อยว่ากันนะครับนั่งอาบน้ำอาบท่า กับลูกกับเต้ากับลูกกับหลานกับพวกกับพ้องกับผู้แสผู้สาวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใครสะดวกจังใดก็เชิญเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วลุงเกียรติเมื่อนี้กับมาไทยให้เบิ่ง ว่าบรรยากาศน้ำตกธารทองน้ำตกธารทองเนี่ยล่ะ ที่บางคนก็สิได้ยินแต่ชื่อ ได้ยินแต่ชื่อว่าน้ำตกธารทองน้ำตกธารทองเนาะอันนี้น้ำตกธารทองก็ นี่แหละครับ เพิ่นชื่อน้ำตกธารทองกับน้ำตกแห่งนี้แหละครับ อ่าลูกหลานหลานครับหลานอยากลงเรียนครับหลานอยากลงเรียน ไปเบิ่งเพิ่นลงเรียน <laughs> น้องเชอจับเหรอ ถอดกางเกงไหม อ่าถอดเลยงั้น นี่ผ้าขาวม้าไหมนี่ เป็นตะมวนครับพี่น้องมวน อัน ลุงเกียรติเคยมาเล่นตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มนะครับตอนเป็นหนุ่ม แต่เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดลุงเกียรติกับพี่แล้วมาอยู่บ่งนี้พี่แล้ว <laughs> สมัยนั้นมันก็มองเที่ยวมองเล่นก็ไม่ได้หลวงได้หลายเนาะครับบ่มีห่างบ่มีหยังได้เที่ยวคือสมัยนี้ ก็ไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเป็นน้ำตกเป็นสวนสาธารณะนะครับ ลุงเกียรติกับมาพี่แล้วก็ผู้แสผู้สาวครับ บ่บอกคุณนายอ่อนหรอกเพิ่นสิหูจักว่ามากับผู้สาวสมัยนั้น <laughs> เอ้ย ก็อยากบอกว่ามากับผู้สาวพะนะ <laughs> แต่ว่า คุณนายอ่อนเราไปเบิ่งคลิปแล้วกันสิรู้แล้วล่ะว่า อันผมเคยมากับผู้สาวสมัยเป็นบ่าว ตอนนั้นเป็นบ่าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลุงเกียรติไปก็ไผก็ได้เพราะว่าตอนนั้นเป็นบ่าวพะนะเป็นบ่าว โสดครับโสดโสดสมัยนั้นครับ <laughs> นี่ล่ะ ทุกอย่างมันมีอดีตเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเคยไปบ่ครับไปน้ำตกกับผู้สาว ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาครับสมัยเป็นบ่าวกับบ่ใกล้บ่ไกลมานี่ประมาณสี่ สี่สิบกิโลบ่ ครับสี่สิบกิโลขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ สมัยนั้นก็มากับหมู่ครับหมู่เป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับ สองสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันครับพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นคนละคันคันละคนคือเดี๋ยวนี้นะครับ ซ้อนท้ายกันอัดสองอัดสามบางครั้งอัดสี่ครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บางครั้งก็อัดได้ฮอดสี่คน อ่าสมัยนั้นสมัยทุกสมัยยากเนาะ ท่านมาเปรียบเทียบสมัยปัจจุบันนี่ อ่าลูกหลานไผกะผู้ละคันคันละคนผู้แล้วไปโรงเรียนซื้อรถให้พร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นยุคตามยุคตามสมัยโทรศัพท์มอเตอร์ไซค์ อ่าต้องมี พ่อแม่ก็ต้อง เตรียมหาจัดการให้ลูกรถ <laughs> ครับเพราะว่าเป็นไผเนาะก็อยากให้สิ่งดีๆกับลูกกับเต้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศก็น่าดูชมคือเห็นนี่แหละครับ งามอยู่แต่ละงาม อัน ล่องลอยไปตามน้ำไปที่ ม่วนขนาดละ ครับลุงเกียรติกับพาชมแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่าอย่าลืมเด้อฝากไว้แด้ครับ ช่องลุงเกียรติชาแนลครับลุงเกียรติชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด subscribe กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งครับ คลิปนี้เบิดเวลาจากกันเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ